โอ้ฝีมือช่างก๊อฟมา นี่ครับ
ใจคนไม่แน่นอน มันโยกย้อนเหลือเกินนะใจ ใจอันไม่เท่าไร จะไปทางไหนก็มีแต่เรื่องราวแต่ใจฉันสับสน วกวนเพราะคิดถึงเธอ มันพร่ำเพ้อถึงเธอทุกคำตา เคยลองหักห้ามใจแต่ทนไม่ไหวทำไมไม่รู้จังหวะ ใจคนไม่เหมือนกันเคยคิดถึงฉันบ้างไหมแล้วคนดีจากกันไป แสนไกล มันก็นานหลายปีไม่มีเธอสักทีไม่รู้ทำไม อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้างเดียว
เดี๋ยวเรามาพ่นสีกันครับ สีขาวมุกเช่นเคยครับ เดี๋ยวมาดูผลงานก่อนครับ ก่อนที่จะพ่นครับ นี่ครับคันนี้ก็เป็นโตโยต้า ไอ้อะไรนะลืมแล้วขอโทษทีครับ
เคยลองหักห้ามใจ
นี่ครับ ติดกระดาษเป็นที่เรียบร้อยครับ
ทนไม่ไหวทำไม
หลังคา
ไม่รู้จังหวะ
ติดเป็นที่เรียบร้อยครับ
ใจคนไม่เหมือน
นี่ครับข้างหลังก็ติดที่เรียบร้อยครับ
เคยคิดถึงฉันบ้างไหม แล้ว จากกันไป
เดี๋ยวมา ดูผลงานกันเลยว่าจะเป็นยังไงครับ
แสนไกล มันก็นานหลายปี
อันดับแรกผมจะพ่นเฉพาะที่พื้นกันก่อนครับ
ไม่มีเธอ สักทีไม่รู้ทำไม
นี่ครับ
อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน นเคยพ้นทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธอก็ปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้างเดียว
พ่นไปเลยครับ
โอ้
พ่นครับ
อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน ที่เกินเคยพ้นทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธอและปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้าง
เดี๋ยวมาดูตอน กันตอนต่อไปกัน มาพ่นหลังคากันต่อครับ
คิดถึ งเธอ คิดถึงเธอ
เมื่อพ่นสีขาวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำการพ่นสีมุกกันต่อครับ นี่ครับพ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาพ่นสีมุกกันต่อนะครับนี่ครับข้างนี้ก็ พ่นเป็นที่เรียบร้อยครับ
ใจคนไม่แน่นอน
เดี๋ยวไปพ่นมุกกันต่อครับก่อนเคลือบแลกเกอร์หรือว่าเคลือบเงานั่นเองครับ
มันโยกย้อนเหลือเกินหัวใจ
ไปลุยกันเลย
ใจอันไม่เท่าไร จะไปทางไหนก็มีแต่เรื่องราวแต่ใจฉันสับสน วกวนเพราะคิดถึงเธอ มันทำเพ้อถึงเธอทุกคำตา เคยลองหักห้ามใจแต่ทนไม่ไหวทำไม
หลังจากพ่นสีขาวมุกเส้ร็จเดี๋ยวเรามาทำการเคลียร์แลกเกอร์กันครับ
ไม่รู จังหวะ ใจคนไม่เหมือนกัน
ผมจะเคลือ
ให้ฉันมากมายและ
บหลังคาไปก่อนครับ มาชมกันเลยครับว่าผลงานจะเป็นยังไงครับไปลุยกันเลยครับ
จากกันไป แสนไกล มันก็นานหลายปี
อัดไปเลยครับ
ไม่มีเธอสักทีไม่รู้ทำไม
นี่ประมาณนี้ครับ อัดไปให้เงาเงาไปเลยครับให้มันเงางามไปเลยครับ
อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน
สีขาวมุกครับ พ่นไปเลยครับ
ที่เกินเคยพ้นทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ
นี่ครับ
ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้างเดียว
ฝาท้ายครับ
โอ้
ตัวรถกันต่อครับหลังจากพ่นหลังคาเสร็จครับ ยังไม่เสร็จครับยังเหลืออีกรอบครับ มาตัวรถกันต่อครับ พ่นไปเลยครับอัดไปเลยครับโอ้ย โอ้ อัดไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับตรงนี้ครับ ขัดไปเลยครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับตอนนี้ขอเวลาเคลือบ
เคยบอกความในใจ แต่ทนไม่ไหวทำไม
เงาก่อนหรือว่าเคลือบเลกเกอร์ก่อนครับไปลุยกันต่อ
ไม่ ฟัง ใจคนไม่เหมือนกันเคยคิดถึงฉันบ้างไหม
ข้างนี้กันต่อครับ ลุยมาลุยข้างนี้กันต่อครับ
บางคน จากกันไป แสนไกล
นี่หนึ่งรอบผ่านไป
มันเหมือนนานหลายปี ไม่มีเธอสักทีไม่รู้ทำไม
หยับหน้าแล้วครับผม
อาจเป็นเพราะร
ขัดไปัเลยครับ
กเธอเหลือเกิน
ได้แบบนี้เลยครับ
เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้างเดียว
นี่ครับ
โอ้
เสร็จสิ้น
อาจเป็นเพราะร
ภารกิจครับไปดูผลงานกันครับ
ักเธอเหลือเก
นี่ครับผลิงาน
น
สีขาวมุกครับ
เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ
จะเป็นแบบนี้ครับ ตรงไหนมีขี้ฝุ่นหรือว่า ขี้หยา เราก็ทำการขัดสีก่อนส่งให้ลูกค้าครับนี่ครับ
ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้
ผลงานการพ่นสีขาวมุกครับเคลือบเลกเกอร์เป็นที่
ละเมอถึงเธอข้าง
เรียบร้อยครับ ดูหลังคากันหน่อยนะครับ นี่หลังคาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ
คิดถึ
นี่ครับ
ง
นี่ครับ ไปดูข้างนั้นกันต่อครับว่าจะเป็นยังไงครับ
คิดถึง
ข้างนี้ก็ เรียบร้อยครับ มีสปอยเลอร์ข้างหลังครับหลังคา นี้ ฝาท้ายครับฝาปิดท้ายครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ผลงานครับ นี่ครับสีขาวมุกครับ นี่ครับ ให้ดูชัดๆหน่อยครับนี่ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผลงานครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ครับเม็ดสีอะไรก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสีรถยนต์ก็พูดคุยสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ก็สวัสดีทุกทุกท่านนะครับใครมีปัญหาเรื่องสีรถยนต์ก็สอบถามพูดคุยเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ